สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินเอก็ นำเลขปู่คำแสนนะคะ มาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะสำหรับแอดมินก็ ไม่ได้เอาเลขของปู่คำแสนนะคะมาลงนานแล้วเนาะ ก็เกือบปีละที่แอดมินไม่ได้เอาเลขของปู่มาลงนะคะ ปู่เขาก็ให้มานะคะปู่บอกว่าก็อยากให้แชร์นะคะปู่ก็เหมือนเดิมก็คืออยากให้ลูกหลานนะคะถูกนะคะอยากให้ลูกหลานมีเงินใช้นะคะก็ ปู่ก็ยังบอกว่าเป็นแนวทางนะคะก็ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะปู่บอกอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมา เลขนะคะมันอยู่ที่รองเท้าปู่นะคะ มันเป็นรอยนะคะปู่ก็บอกให้คนไปถ่ายรูปเอานะคะอันนี้เป็น สำหรับงวดที่แล้วนะคะแล้วก็มันมีเลขนะคะ92107นะคะในร่องใน รอยเท้าปู่นะคะมันก็เลยทำให้ แฟน FC ของปู่นะคะก็ถูกบนล่างเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเราก็มาฟังนะคะเลขที่ปู่ฝันนะคะอันนี้ปู่ก็ตีให้เลยนะคะอันนี้ปู่เขาตีเป็นภาษาเขมรนะคะก็ได้มานะคะ309กับ409นะคะ ปู่บอกว่ามา3คนนะคะก็เลยเอาเลข3ใส่นะคะเขาตีเป็นภาษาเขมรนะคะก็เลยเป็นเลข9กับเลข0นะคะ แล้วเป็นผู้หญิงนะคะก็เลยเป็นเลข4นะคะปู่ก็เลยให้มาเป็น309กับ409นะคะปู่บอกว่า แล้วพอได้ตัวเลขตัวนี้มานะคะก็ฝันดีนะคะ แล้วปู่นะคะฝันล่าสุดเลยนะคะ ฝันว่า ได้ยายนะคะยายที่เลี้ยงปู่คำแสนมานะคะที่ท่านได้เสียไปแล้วนะคะ ปู่คำแสนบอกว่าท่านได้มากอดปู่นะคะปู่เลยว่าตัวเลขที่ปู่ให้เข้านะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอายุตายนะขออภัยนะคะอายุยายนะคะตอนเสียคือ78นะคะ ปู่ก็เลยให้มานะคะ อายุยายนะคะ ตอนเสียคือ78บ้านเก่านะคะคือบ้านที่ปู่เคยอยู่กับยายนะคะคือ207นะคะ สำหรับตัวปู่นะคะปู่ก็กลัวเลขตัวเดิมนะคะ หรือเลข9นะคะปู่มั่นใจว่าเลขตัวเดิม อย่างเช่น87อะไรอาจจะมาหรือเปล่านะคะอันนี้ปู่คิดนะคะหรือ แต่ปู่มั่นใจว่าเลข9นะคะมาแน่นอนนะคะเลข9เพราะ มันเกี่ยวกับ ฝันที่ว่า9แก่นะคะเขาตีเป็นภาษาเขมรก็แก่ก็คือ9นะคะ จ้ะจ้ะนะคะคือจ้ะจ้ะก็คือ9นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะอย่าลืมตัดซื้อนะคะที่แอดมินไม่ได้ตัดให้นะคะเพราะว่า ก็แอดมินก็ลงให้เยอะแล้วเนาะสำหรับ09 30อะไรประมาณนี้นะคะเหลือแต่40นะคะ ที่แอดมินไม่ได้ลงนะคะก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะตัดซื้อ40ด้วยนะคะสำหรับ3 30 09 39 49นี่แอดมินไม่ได้ ตัดให้ก็อย่าลืมตัดเองนะคะทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะแอดมินก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ